ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาวันนี้เสนอเมนู นี่ครับหมกหม้อปลาช่อนนาครับเฮ็ดง่ายๆครับมีปลาคอนาแล้วก็มีหอมมีตะไคร้มีข่ามีเกลือมีกระเทียมตำมีพริกนะพริกแห้งตำใส่กันแล้วก็เอาปลาลงใส่หม้อแล้วก็คลุกใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำชูรสใส่น้ำปลา นะปรุงก่อนเด้อ นะบัดที่นี้ก็เอาไปตั้งหม้อนะครับตั้งหม้อให้หม้อมัน ฮ้อนๆให้ปลามันสุกแล้วก็ใส่ผักอีเลิศใส่หอมใส่ผักอีตูนะแค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับเมนูวันนี้เสนอเมนู หมกหม้อปลาช่อนนานะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ หมกหม้อปลาช่อนนาแซ่บๆ